โอเคเยี่ยมมากเลยขอบคุณมากไปกันต่อครับ เอาละครับปู่ซัว ขยับออกมาลูกนี้อนุบาลหันคา อนุบาลหักคาเข้าจากทางด้าน หลังโอ้โนจานนี่ครับโอ้นัดลงเดชก็มี11 ปีก็มี action แล้ว โอ้ฝีเท้าไม่ธรรมดาณรงเดชจังหวะนี้ก็ สกัดกันออกข้างไปครับลูกนี้จะทุ่มเข้าไปเล่น ณรงเดชโดนฟาบอลอาปรีชยานนท์โอเติร์กชยานนท์ชยานนท์ฟาชยานนท์ดันชยานนท์ดุลแล้วก็ยังไม่ผ่านณรงเดชนี่ครับบอลยังถูกันอยู่บอลยังไถกันอยู่แล้วก็ใส่กันออกทางด้านกับขวาแล้วลูกนี้ณรงเดชใช้ส่วนหนาแล้วก็ใส่ขวามา แมวลูกนี้โอ้นี่ครับนะวะลูกระเบิด เสื้อผ้านะวะนี้ก็สนุกคุณแม่แล้วครับท่าน เอาแล้วครับผู้ตัดสินให้เป็นทีมงาน ปู่ซัว เอกพ่อตัวหน่วย FC ครับ